ถูกคำตั้งคำถามว่าทำไมต้องคำชะโนดทำไมต้องพระธาตุบังพวนทำไมต้องพญาศรีสัตตนาคราชที่นครพนม ในพื้นที่ดินแดน ของพญานาคราชเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคอีสาน มันเกี่ยวข้องกับลำแม่น้ำโขงที่มีความยาวไกลเหมือนงูเหมือนนาคแล้วมีพลังของชีวิตเพราะที่ไหนมีแหล่งน้ำที่มีชีวิตจึงเป็นความเชื่อที่มีโดยชนพื้นที่และที่สำคัญคือศักดิ์สิทธิ์มากดังนั้นจึงต้องมาที่นี่ เพราะ True5G เขาจัดเบอร์ฟันธงนาคราชที่เอาไปทำพิธีทั้งพญาศรีสัตตนาคราชนครพนมทั้งพญาศรีสุโธนาคราชที่อุดรทั้งพญามุจลินนาคราชที่หนองคายเชื่อมความสัมพันธ์อธิษฐานบวงสรวงบอกกล่าวอาราธนานาคราชบารมีประสิทธิ์ไว้ในเบอร์ฟันธงนาคราชของ True5G สนใจรีบติดต่อเลยที่เว็บไซต์ของ True ที่ปรากฏเบื้องล่างแล้วที่ True Shop dtac Shop จากนี้เป็นต้นไปครับ